เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่รับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดแบงค์จะมาพาทุกคนไปสร้างบ้านใน ROMC กันนะครับ ก็อันนี้เป็น map Prontera นะครับ ก็ให้ทุกคนมุ่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนะ จุดสร้างบ้านมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ การสร้างบ้านดียังไงนะครับ การสร้างบ้านจะทำให้ไรเราการสร้างบ้านดียังไง การสร้างบ้านจะทำให้เราได้ buff EXP แล้วก็การฝึกสัตว์ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าสร้างบ้านทำยังไงนะครับ let's go นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับปลดฟังก์ชันบ้านเรียบร้อยเห็นไหมนี่นะครับ ก็จะมีจดหมาย เรียงชื่อบ้านตรงนี้นะครับ พอเราคุย quest เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็คุยต่อเลยนี่เห็นไหม จากนั้นก็เขาจะให้เราหา 50 กับตัวอะไรอะเพนวูดอีก 200 นะครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีปัญหา ใครเชิญตี้มาเนี่ย ภารกิจใหม่ จัดเตรียมเซนนีจัดเตรียมศิลานะครับ ที่จริงเราใช้เซนนีซื้อเลยก็ได้นะ ง่ายดีนะครับ เท่าไหร่ มันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ เข้าได้ยังอะ มันเหมือนให้เคลียร์ quest เคลียร์อะไรนะครับ ให้ซื้อ น่าจะให้ซื้อไอตัวเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย5ปะ ซื้ออันนี้200นะครับ นี่ตัวนี้200ผมมีอยู่190แล้ว ผมจะซื้ออีก110นะครับ นี่ กูจะรั่วนะครับ ต้องซื้ออีก46อันนะทุกคน โอ้โห46อันเหรอ44นะครับ ใช้เงิน 6M สร้างบ้านใช้เงินเยอะวะ ดีแล้วดีนะผมเงินเยอะนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซื้อไม้2ละอันกับซื้อไนเทล อันนั้นอีก2 50 อันนะที่แม่งเปลืองชิบหาย พอเราปลดล็อกฟังก์ชันบ้านเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ quest บ้านเนี่ยน่าจะทำได้ประมาณช่วง high class ก็สามารถมาทำได้แล้วเนาะตรงนี้เนาะก็ชิวๆเลย ก็จากนั้นก็เข้าไป นี่เข้าสู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอา buff กัน พอ warp เข้าบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นี่ก็จะมี maid ด้วยนะครับ การที่เราจะได้ buff บ้านนั้นนะครับ เราต้อง อัปเกรดบ้านนะครับนี่เห็นไหมมันเลเวล1ได้เท่านี้นะครับเลเวล2ได้ SP เลเวล3ได้ base job เลเวล4ได้EXP นะ3ได้ EXP 4ได้ base job 5ได้เพชรสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น6ได้รับความรู้สึกเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาไปฟิวชั่นด้วย สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เห็นไหมก็เป็นไปได้ก็รีบปลดล็อกให้ถึงเลเวล10ให้ไวที่สุดนะครับแต่การที่เราจะปลดล็อกเลเวล10นั้นเราต้องใส่เฟอร์นิเจอร์ เราต้องใส่เฟอร์นิเจอร์เพราะแต่ละเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะ บวก ในตัวส่วนของ EXP ด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆมันใช้งานยังไงวะ ไม่มีอะไรถูกๆเลยเหรอเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรถูกๆหรือเปล่านะครับ เก้าอี้ตัวหนึ่ง เก้าอี้ตัวละ M เลยเหรอ มึงแพงจังวะ นี้กูก็จนตายห่าเลยดิโอ้โหของ craft เยอะเหมือนกันเนี่ย accessory ต่างๆอันนี้คืออะไรฮะ ไม้กวาด แพงไหมไม้กวาดอันหนึ่งเนี่ย นะครับเห็นนะ ผลิตมา นี่เห็นไหม EXP บวก8นะครับอันนี้ก็แนะนำให้สร้างให้หมดลองสร้างนี้ดูนะครับ นี่ไม่เสียตังค์ นี่นะครับอันนี้ไม่เสียตังค์เว้ย นะครับ เทสบวก42อ่ะงั้นพยายามสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่ม EXP เยอะ พยายามสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆดีกว่านะครับ น้อมรับ อันนี้คือแต่งอัตโนมัติเหรอ อ๋อมีแต่งให้ด้วยว่ะ แจ๋วอยู่นะ คือมีแบบว่ามีโมเดลบ้านด้วยอันนี้ถูกใจ30กว่านะ อันนี้ถูกใจ8นะครับก็คือแบบมันมีโมเดลการแต่งบ้านเผื่อบางคนแบบแต่งบ้านไม่เป็นไง ก็ใช้แต่งแบบนี้ได้นะครับดีอยู่นะดีอยู่ดีอยู่ ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยนะแต่งบ้านแบบเขาก็ได้การสอนสร้างบ้านนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง buff ที่สำคัญมากเนาะแล้วก็ในส่วนของพวกเฟอร์นิเจอร์บ้านต่างๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราได้ในตัวส่วนของอันนี้ด้วยเห็นไหม เห็นปะถ้าเรากดสร้างแล้วนะครับถ้าเรากดสร้างแล้วใครอยากได้ค่า status อะไรนะครับลองดูเนี่ยเห็นไหมเราเลื่อนดูได้เลยว่าอยากได้ status ไหนนะครับเราก็กดสร้างได้นะครับที่จริงมันต้องสร้างทุกชิ้นแหละ มันต้องสร้างทุกชิ้นเป็นการหา attack เพิ่มหา M def เพิ่มหาอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปเห็นไหมที่จริงมันต้องสร้างหมดนะครับต้องสร้างหมดมันต้องสร้างทุกอันอยู่แล้วนะครับจะสร้างชิ้นไหนก่อนก็แล้วแต่นะครับแต่ต้องสร้างทุกชิ้น เพราะว่าทุกชิ้นมันจะบวก status เห็นไหม เห็นไหมบวกเลือดบวก def บวกอะไรพวกนี้นะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราต้องทำอยู่แล้วเนาะจริงๆนะผมว่าพวกสุลต่านนะต้องสร้างทุกชิ้นเพราะว่าบางชิ้นมันบวก damage บวก M damage ด้วยไงเราก็ต้องจัดนะครับ ก็คงไม่งงนะครับสำหรับการสร้างบ้าน ก็คงไม่งงนะครับสำหรับการสร้างบ้านใน ROMC นะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปการสร้างบ้านคลิปนี้หมดเยอะแน่ๆเชื่อผมได้เลยนะครับ buff บ้านโคตรสำคัญจำไว้นะครับดู buff บ้านนะครับเนาะอย่าลืมไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอัตรา drop ต่างๆนะครับความสามารถเสริมใช้เวทเซนนีอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับ buff บ้านสำคัญมากไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย